สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับคลิปออมหุ้น EP นี้เป็น EP ที่ 12 สร้าง Passive income จากหุ้นโดยการลงทุนในหุ้นทุกๆเดือนเดือนละ 2,000 บาท วันนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างหุ้นในพอร์ตเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว แล้วก็อัปเดตข่าวสารของหุ้นนิดหน่อยว่ามีข่าวสารอะไรอัปเดตบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มดูกันได้เลย ก่อนที่จะไปดูนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย ช่องนี้ก็เปิดมาได้สัก 1 ปี ตอนที่คิดจะตั้งใจทำช่องเนี้ยก็คิดว่าแบบคงเปิดมาแล้วก็ทำคลิปออมหุ้นแบบทุกๆ EP ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะได้เก็บไว้เป็นแบบเหมือนประวัติเนาะว่าแต่ละเดือนเรามีความรู้สึกยังไง เราเจออะไรเราผ่านอะไรมาบ้าง กว่าที่มันจะไปถึงวันหนึ่งถึงแม้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ได้เรียนรู้ในระหว่างทาง ก็คงทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะล้มหายตายจาก แต่ก็คงไม่ได้แบบทำคลิปสอนแบบอะไรมากมาย เพราะว่าด้วยประสบการณ์เราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าจะให้ทำก็คงทำเป็นคลิปแชร์ความรู้สึกหรือว่าจากประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมาอันนี้ก็พอได้ ส่วนใครที่ดูแล้วนะครับ มีข้อคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้ จริงๆอยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราเองก็อยากได้ความรู้จากทุกๆคนด้วย แล้วก็อยากที่จะพูดคุยกับทุกๆคนนะครับ ที่เป็นนักลงทุนด้วยการที่เดินทางร่วมกันในการที่จะสร้าง Passive income จากหุ้น แล้วก็ปั้นพอร์ตหุ้นให้โต ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นการลงทุนยั่งยืนหรือว่า ESG Investing เนาะ หลังจากที่ทางตลาดหลักทรัพย์เขาก็ได้มีการประเมินหุ้นนะครับ จัดเรตติ้งหุ้น ESG ออกมาก็จะแบ่งเป็น 4 เลเวล ก็จะมี A 3 ตัว A 2 ตัว A 1 ตัว แล้วก็ B 3 ตัว หลังจากที่ผลเขาประกาศหุ้นออกมาแล้วว่ามีตัวไหนอยู่ในเรตติ้งไหนบ้างเนี่ย ผมก็ไปจับตาดูแบบพวก A 3 ตัวอะไรเงี้ย จริงๆความรู้สึกส่วนตัวมันก็แบบมันก็มีบางตัวที่แบบ มันติดได้ยังไงวะอย่างเงี้ย เพราะบางทีแบบเรามองว่า ES อ่ะก็พอได้แต่ตัว G อ่ะบางบริษัทแบบมันใช่หรือเปล่านะอะไรเงี้ย แต่ไม่พูดชื่อหุ้นหรอกเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่ากันขี้เกียจมาตอบคอมเมนต์ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขี้เกียจมาตอบคอมเมนต์ที่มันแบบแบบมีดราม่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าคอมเมนต์แบบ พูดคุยกันอะไรเงี้ยก็พิมพ์มาได้นะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะมีเรื่องของการจัดตั้งกองทุนลดหย่อนภาษีที่ลงทุนในหุ้น ESG อะไรเงี้ย ใครที่แบบรายได้เยอะๆอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษาดูนะครับ มันสามารถลดหย่อนได้ 30% ของรายได้ แล้วก็ลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาท แต่ว่าระยะลงทุนเนี่ยต้องถือ 8 ปีนับจากวันที่ซื้อก็ถือว่า8 ปีก็เยอะนะ สินทรัพย์ที่กองทุนนี้จะเข้าไปลงทุนก็จะเป็นหุ้นไทยในกลุ่ม ESG นี่แหละ อันนี้ก็เป็นปีแรกที่เขาเปิดกองทุนนี้มาก็เริ่มน่าจะเปิดขายประมาณ1ธันวานี่แหละ ก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ เรื่องต่อมาก็จะเป็นกนง.มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 2.5% ชี้ว่าเป็นระดับที่เหมาะสมกับการฟื้นเศรษฐกิจไทยในระยะยาว แล้วเขาก็คาดการณ์ว่ากนง.จะคงดอกเบี้ยระดับนี้ไปตลอดจนถึงปี 67 ต่อมาก็จะเป็นข่าวหนี้เสียรถยนต์พุ่งสูงขึ้น 1.47 แสนล้าน อันนี้ก็กระทบกับหุ้นที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์เนาะ ถ้าเป็นแบบหุ้นใหญ่ๆที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์ก็จะมีธนาคารแบบ Tisco KKP อะไรเงี้ย ก็อาจจะมีการตั้งสำรองหนี้เสียที่มันเยอะขึ้นเกี่ยวกับการขาดทุนรถยึด แต่ Tisco อ่ะก็ไม่เท่าไหร่ แต่ KKP เนี่ยโหเรียกได้ว่าหนักเลย ตั้งสำรองตั้งแต่ Q2 Q3 แล้วเขาก็คาดว่า Q4 แล้วก็ Q1 ของปี 67 เนี่ยก็การตั้งสำรองในส่วนของหนี้เสียรถยึดเนี่ยก็จะยังสูงขึ้นสำหรับหุ้น KKP โดยข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเป็นข้อมูลของไตรมาส 2 โดยไตรมาส 2 ในปี 66 พบว่าสินเชื่อเพิ่มขึ้น โดยเป็นสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ขยายตัวร้อยละ 4.9 ใกล้เคียงกับไตรมาสที่ผ่านมา โดยมองว่าความต้องการในการซื้อที่อยู่อาศัยทยอยฟื้นตัวแม้ว่าจะมีปัจจัยกดดันจากต้นทุน การกู้ยืมแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็จริงนะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในบริษัทเนาะทำงานอย่างเงี้ยก็เห็นแบบพนักงานเนี่ยขอพวกสินเชื่อธอส.ในการกู้บ้านอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าแบบตอนนี้ดอกเบี้ยจะยังคงสูงอยู่ แต่ว่าความต้องการบ้านมันก็บางคนเขาก็แบบเหมือนรอไม่ได้อยากที่จะซื้อเลยอะไรเงี้ยมันก็อันเนี้ยผมก็เห็นได้ชัด ต่อมาก็เป็นสินเชื่อในการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลก็ขยายตัว 5.5 ปรับเพิ่มจากไตรมาสก่อนที่อยู่ร้อยละ 5.4 สอดคล้องกับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ปรับตัวดีขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายสินเชื่อรถยนต์พบว่าการขยายตัวเพียงร้อยละ 1.0% จากการที่มีการปรับเงื่อนไขปล่อยกู้ที่เข้มงวดมากขึ้นในปีนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงของดัชนีเซ็ตกันบ้าง อันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2566 ตัวที่ผมเอามาก็จะมีดัชนี SET SET 50 SET 100 แล้วก็ SET HD นะครับ หรือว่า SET High Dividend นั่นเอง ก็พบว่าเซ็ตเนี่ยในรอบ 1 ปีติดลบไปถึง 16% เซ็ต50เนี่ยอยู่ที่ 14% เซ็ต100 15% ส่วน SET HD เนี่ยพวกหุ้นปันผลเนาะก็จะติดลบไป year to date เพียง 7% ก็ถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตัวอื่นๆ หรือว่าดัชนีอื่นๆ นั่นเอง ต่อมานะครับก็จะมาอัปเดตดัชนีเซ็ตในรอบที่ผมเข้าไปซื้อหุ้น ก็คือวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2566 ดัชนีเซ็ตอยู่ที่ 1,387 จุด ถ้าเทียบเคียงกับ 31 ตุลาเนี่ยถือว่าก็ดัชนีเซ็ตไม่ได้ขึ้นหรือไม่ได้ลงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในระหว่างเดือนเนี่ยก็มีขึ้นลงบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นขึ้นลงแบบขึ้นแรงลงแรงอ่ะ มันก็เลยกลับมาอยู่ในที่เดิม แต่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะลงมากกว่า <laughs> หุ้นที่ผมซื้อเพิ่มเข้าไปในรอบนี้นะครับ วันที่ 28 เนาะ ก็ซื้อ LH ไป 37 หุ้น ราคาหุ้น 7 บาท 80 สตางค์ TU 20 หุ้น ราคาหุ้น 14 บาท 80 สตางค์ PTT 7 หุ้น ราคา 35 บาท TVO 15 หุ้น ราคา 21 บาท 50 สตางค์ ลาด 34 บาท 75 สตางค์ ซื้อทั้งหมด 8 หุ้น KKP 49 บาท 50 สตางค์ ซื้อทั้งหมด 7 หุ้น แล้วก็ตัวสุดท้าย Advance ซื้อทั้งหมด 1 หุ้นในราคา 217 บาท มูลค่าที่ซื้อในรอบนี้อยู่ที่ 1,996 บาทกับอีก 93 สตางค์ ตัวที่ซื้อเยอะสุดในรอบนี้ก็จะเป็น KKP 347 บาท น้อยสุดก็จะเป็น Advance หุ้นเดียว 217 บาท สุดท้ายนะครับ มาอัปเดตพอร์ตหุ้นของผมกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตหุ้นล่าสุดวันที่ 28 พฤศจิกายนปี 66 หลังจากที่ออมมาตั้งแต่ 1 เดือนนะครับ จนตอนนี้มาถึงเดือนที่ 12 แล้ว พอร์ตหุ้นก็ยังแดงเหมือนเดิม <laughs> ตัวแรกก็คงจะเป็น Advance ตอนนี้มีทั้งหมด 15 หุ้น ราคาตลาดอยู่ที่ 218 บาท บวกอยู่ประมาณ 4% ตัวที่ 2 เป็น KKP ทั้งหมด 71 หุ้น ตอนนี้ติดลบ 12% ตัวต่อมาเป็น LH ทั้งหมด 474 หุ้น ตัวต่อมาเป็น PTT นะครับ ทั้งหมด 83 หุ้น ตอนนี้บวกอยู่ 6% ก็ถือว่ามีการปรับตัวบวกขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่พยุงพอร์ตได้นิดนึง ตัวต่อมาเป็นราชนะครับ อันนี้เป็นตัวถ่วงพอร์ตเลย ก็คือตอนนี้มี 95 หุ้น ราคาตลาดอยู่ที่ 35 บาท ติดลบไปประมาณ 6% แต่ถ้าไปเทียบดูกับเดือนที่แล้วของราชเนี่ยถือว่าโอเค ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ติดลบน้อยลง ต่อมาเป็น Tisco ก็ยังมี 15 หุ้นเหมือนเดิม ก็ตอนนี้บวกอยู่ที่ 7% แต่คิดว่าถ้าเป็นเดือนเมษาเนี่ยผมน่าจะซื้อ Tisco ตัวเดียวเข้ามานะในเดือนนั้น ถ้ามันราคาลงมาประมาณ 90 บาท หรือว่าแถวๆนั้นอะไรเงี้ย ก็คงจะซื้อแบบตัวเดียว all in ไปเลยในเดือนนั้นอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็น TU นะครับ มีทั้งหมด 235 หุ้น ตอนนี้ก็ปรับมาบวกนะครับ บวกอยู่ที่ 3% กว่าๆ หลังจากเดือนที่แล้วเนี่ยติดลบอยู่ที่ 5% ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้น อันนี้โอเค ต่อมาเป็น TVO ตอนนี้ทั้งหมด 115 หุ้น ราคาปัจจุบัน 21 บาท 40 สตางค์ ติดลบไป 14% ภาพรวมพอร์ตนะครับ ที่เติมเข้าไปตอนนี้ก็จะทั้งหมด 25,118 บาทกับอีก 8 สตางค์ แล้วก็ Market Value ตอนนี้ 24,089 บาท 30 สตางค์ ติดลบไปประมาณ 1,028 บาท หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 4.10% ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงจากเดือนที่แล้วทั้งยอดติดลบแล้วก็ยอดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ออมหุ้นมา 12 เดือน ถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ EP แรกๆนะครับ หรือว่าดูมาเรื่อยๆก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ปีหน้านะครับ แต่ปีหน้าผมไม่รู้ว่าผมจะเพิ่มยอด DCA เข้าไปหรือเปล่ากำลังคิดอยู่ว่าแบบจะเพิ่มเป็น 3,000 ดีไหมอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย